ว่าขอบ อ่า ด้านซ้ายกับด้านขวาเนี่ยครับ จะมีค่าเท่ากับ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อืม ก็คือมันจะเอาค่าอัลฟาครับ มาหารสองนะครับ แล้วก็ไปแบ่งด้านซ้ายขวานะครับ โดยพื้นที่สีแดงตรงนี้ครับ มันคือการ reject hypothesis นะครับ อันนี้จะอันนี้ อันนี้ อันนี้จะ fix เลยนะ ว่าต้องเป็นด้านซ้ายขวามุมนะครับผม โอเค วิธีการเนี่ยครับ ก็คือถ้าค่า t หรือค่า z value ของคุณอะไปพลอตในกราฟนี้แล้วครับ แล้วมันยังอยู่ในช่วงที่เป็นสีขาวเนาะ ที่มันไม่อยู่ในพื้นที่สีแดงเนี่ยครับ hypothesis ครั้งเนี้ยเราจะ accept hypothesis นั่นเอง อืม ซึ่งก็แปลว่าถ้าจากจากกรณีนี้ครับ แปลว่าค่าเฉลี่ยเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ย คือเป็นจริงเนาะ ก็คือเรา accept hypothesis ครั้งนี้นะครับ แต่ในโมเดลในทาง stat เยอะมากนะครับ การทำ ANOVA นะครับบำบายไหม การทำ correlation depth stat บาบาเนี่ยครับ มีให้เลือกเยอะพอสมควรนะ แต่ที่เราจะใช้ครับก็คือตรงนี้ อ่า sampling นะครับ เนาะ กดโอเคไป อ่า อันเนี้ยมันก็จะขึ้นหน้า pop up ให้ให้เรากรอกค่านะครับ อันแรกมันถามว่า input range ของคุณคืออะไรครับ ก็คือช่วงข้อมูลที่เราต้องการจะสุ่มนั่นเองนะครับ เราก็เลือกไปให้หมดนะครับ อันนี้มันถามว่ามี label หรือเปล่า ก็คือมีหัวหัวคอลัมน์ครับ หรือเปล่าเนาะ อันนี้เนื่องจากแอดไม่มีนะครับ ก็เลยไม่ต้องติ๊กไม่ต้องติ๊กถูกนะครับ ต่อมาครับ มันถามวิธีการ sampling นะครับ ว่าเราจะสุ่มวิธีแบบไหนนะครับ ซึ่งมีให้เลือกอยู่ สอง แบบหลักๆนะครับ แบบแรกครับคือสุ่มแบบ periodic นะครับ คืออะไร อันนี้ครับคือการสุ่มที่อ่าเป็นการสุ่มแบบ step ระดับขั้นนะครับ ก็คือสมมติผมใส่เลขสองไปเนาะ วิธีการทำงานของมันครับ ก็คือมันจะสุ่มหยิบตัวที่อยู่ตัวที่สอง แล้วก็ตัวที่อยู่ตัวที่สี่ แล้วก็ตัวที่อยู่ที่ตัวที่หก ก็คือสุ่มเป็นหลักสูตรแม่แม่คูณสองไปเรื่อยๆครับ แต่ทั้งอืม ซึ่งมันจะไม่โค้งตามความเป็นจริงนะครับ แต่นี่มันจะโค้งค่อนข้างจะโค้งตามความเป็นจริงนะเห็นไหมอ่าแอดก็แนะนำนะว่าลองดูนะครับ moving average เนาะสำหรับการทำ model prediction นะครับ โอเค ทุกท่านน่าจะพอเข้าใจแล้วนะครับ ระหว่างนี้มีคำถามครับเอ่อโอ้เยอะเลยสักครู่นะครับ คุณวสันต์ถามว่าที่เคยเข้าใจว่าข้อมูลเรามี pattern ซ้ำกันทุก หก เดือนให้ set interval ให้เป็นช่วง หก เดือนเอ่อก็ได้ครับ ใช่ ที่คุณวสันต์พูดก็ก็ไม่ผิดครับ อืม เลยเซตตาม pattern อย่างนั้นก็ได้นะครับ อ่ากลับส่วนกันนะครับ แล้วก็แบบสุดท้ายครับ อันเนี้ยเรียกว่าไม่มีความสัมพันธ์กันเลยนะครับ อืมก็คือถ้าดูจากรูปกราฟเนี่ยครับ มันค่อนข้างกระกระจัดกระจายเนาะ ไม่มีเทรนหรือแนวโน้มเนาะว่าจะไปทางไหนนะครับ เอาจริงมันก็มีรูปแบบของกราฟแบบอื่นด้วยครับ อย่างเช่น ถ้าเป็นแบบนี้ นะครับใช่ไหมแบบเป็นโค้งขึ้นอย่างเงี้ย อันนี้ก็เรียกว่ามีความสัมพันธ์นะ ซึ่งจะเป็นแบบ expo อะไรเงี้ยครับ ก็ว่าไป อืม โอเคครับ อันนี้สำหรับ scatter plot ก็จะประมาณนี้เนาะ มันจะมีผลลัพธ์ออกมาประมาณหลักๆ สาม แบบนะครับ